เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map กาวพีชนะครับผมทุกคนและตอนนี้นะทุกคนนะก็เป็นเวลาตี 1นะครับทุกคนก็คือผมได้ทำการดูแอดไลน์ตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะฮะก็คือแบบแอดปล่อยอัปเดตนี่ผมก็แบบยังไงเข้าเซิร์ฟมาเลยอะครับผมก็แบบโคตรไวเพราะตอนนี้ตี 1ตรงเลยนะผมที่ผมอัดคลิปนะฮะมาทุกคนครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูอัปเดตไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะให้ทีมงานเราไปสุ่มผลรอไว้นะครับเดี๋ยวให้น้องสองคนนี้ไปสุ่มผลไว้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายมั่งว่ามีอะไรบ้างครับผมโอเคผลที่มีก็คือผลบาเลียและผลพระนะครับทุกคนแล้วก็มีผลสายฟ้าและผลไฟตื่นโอ้โหโคตรเอานะครับเผื่อผมไม่รู้ว่า2ผลนี้ถ้าตื่นนี่ต้องทำยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูศึกษาข้อมูลอีกทีเนาะแล้วก็มี3ดาบคาตาน่านะผมมี3ดาบมาใหม่นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มีบอสใหม่นะครับผมแล้วก็มีสมุดอเวกนะคือสามารถหาได้ drop จากตาม map นะครับแล้วก็ drop จากบอสเป็ดนะครับ drop จากบอสเป็ดนะแล้วก็มีเกาะใหม่ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรื่องการ awake เนี่ยเดี๋ยวผมขอทำคลิปแยกแล้วกันนะครับในรอบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำ awake ยังไงเนาะก็ต้องไปหาข้อมูลกันก่อนครับคืนนี้ก็ดูทรงไม่น่าจะได้นอนแล้ว motherfucker นะฮะนี่ทุกคนเกาะเป็ดนะครับก็จะอยู่ข้างๆนะครับเกาะหิมะเลยนะครับผมทุกคนนะนี่ครับผมเห็นไหมอยู่ข้างๆเกาะหิมะเลยทุกคนเราก็มานะครับผมนี่ oh my god ว้าวนะฮะแล้วก็มา set spawn ตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนเราก็จะมาดูกันนะครับอุ้ยเกาะเป็ดนะฮะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีตัวนั้นนะครับนั่งอยู่มันคืออะไรเอ่ยนะครับเราลองไปดูดีกว่านะฮะเราเห็นแอดสร้างด้วยนะอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้มานั่งชมวิวอะไรคือแบบท้อกันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนฆ่าบ่อยเกินอะไรอย่างงี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่เหรอมันคืออะไรวะทุกคนคือเคียวทำไมเขามานั่งอกหักอะไรตรงนี้นะครับ ปล่อยไปนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาหาจุดนะครับว่า3ดาบเนี่ยขายอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนผมว่ามันต้องอยู่ที่ที่ใดที่หนึ่งนะฮะที่เป็นที่ลับนะของอย่างนี้นะว่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าขายตรงไหนแอดมินแอดขายตรงไหนวะแอดแมนหาจุด3ดาบกันดีกว่าทุกคนนะ <laughs> นี่แหละครับจุดสนุกเลยนะจุดหา3ดาบนะไม่รู้ว่าอยู่เกาะใหม่ด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตหา3ดาบสักครู่หนึ่งทุกคนโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้เจอจุด3ดาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็คืออยู่ด้านเกาะเกาะนี้นะทุกคนนะเป็นเกาะอีวิวนะฮะอยู่ด้านหน้าเกาะแรกเลยนะครับผมก็เป็นเกาะพวกขายฮาคินะทุกคนเองก็มาด้านหลังเกาะเว้ยแล้วมาตรงนี้เว้ยนี่ครับมาตรงนี้นี่แม่งแอบอยู่ตรงนี้วอดนะครับทุกคนแม่งแอบอยู่ตรงนี้แม่งแอบอยู่ตรงนี้นะแล้วกดซื้อนะครับทุกคนราคา 125M นะก็จะกดคลิกไปเลยปั๊บโอ้โหทุกคนเราได้มาแล้วครับผมจังหวะนี้นะอุ้ย3ดาบนะครับโคตรเหล่ท่อเอ้ยหล่อเท่เลยนะครับทุกคนนะดูดิโคตรเท่ครับทุกคนดูดิเอาเรื่องว่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวกันนะครับว่าดาบนี้เนี่ยทุกคนมันเป็นยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวนะครับขอถ่ายรูปแป๊บชืบโคตรหล่อเลยนะฮะโอเคเรมพี่ขอ test damage หน่อยนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูฟันธรรมดาก่อนนะฮะนี่ครับฟันธรรมดา1ทีดาบซ้าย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  ดาบขวาปรึบปรึบฮะเดี๋ยวดูใหม่งง skill ตีหนึ่งตีสองปั๊บอ๋อ1 2แล้วก็ตวัดดาบขึ้นทุกคนเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวดูนะครับอุ้ย damage 20,000แรงอยู่นะนี่ครับปึ๊บปึ๊บตวัดดาบฟึบอย่างเงี้ยแบบว่าแหวกขึ้นนะทุกคนนะครับผมโอเคเรามาดู skill ดีกว่าทุกคน skill E ครับผมปึ๊บ ฟึบอุ้ยก็ได้อยู่นะถามว่าแรงไหมความคิดผมก็ได้อยู่นะครับเพราะผมก็อัพ stat ตันไงก็ได้อยู่นะ E นะครับอ้าว cooldown <laughs> รอ cooldown ก่อนนะครับทุกคนนี่ครับปึ๊บอย่างนี้นะครับทุกคนนะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ฟันเนาะต่อไป skill ตัว R ครับผมตัว R หมุนอุ้ย skill ดาบทุกคนครับมันเป็นเพลงดาบนะฮะเป็นแบบคลื่นพายุดาบนะครับโคตรหล่อเท่นะครับ E ฟรึบประมาณนี้ครับแล้วก็ R อย่างนี้นะครับผมทำ damage รัวๆนะ damage รอบ3,900นะครับถ้าอัพเต็มไม่เปิดฮาคิก็ถามว่าแรงไหมก็พอใช้ได้นะต่อไปตัว T มีไหมตัว T ไม่มีตัว Y ตัว F B Z ไม่มีครับผมหมดแล้วครับทุกคนก็มีแค่ E กับ R นะมี2 skill นะทุกคนครับมี E กับ R นะฮะ ว่ะจบละชึบนะครับR นะครับมีประมาณนี้เนาะพวก T อะไรก็ไม่มีนะผม G เป็นฮาคิราชันธรรมดานะครับไม่มีแล้วทุกคนเดี๋ยวต่อไปทุกคนครับผมก็จะไปหาผลพักกับผลบาเรียมารีวิวนะครับผมขออนุญาตนะผมไปทำการสุ่มผลก่อนนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มครับผมพอได้ผลแล้วเดี๋ยวมาเจอกันทุกคนโอเคครับไปกันเลยโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้2ผลใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนก็หมดไปก็ไม่กี่ M เองเนาะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูผลใหม่นะผมทุกคนลักษณะหน้าตานะฮะอันนี้ก็เป็นผลบาเรียนะครับทุกคนแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นผลพระเนาะ มาทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดูกันครับผมนี่ครับผมหน้าตาผลบาเลียปึ๊บไม่ใช่ผมถามดาบโอเคกดผิดครับผม <laughs> ปึ๊บนะครับผมนี่ทุกคนครับหน้าตาผลบาเลียก็จะประมาณนี้เลยทุกคน โคตรสวยครับแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับในผลนะอย่างเงี้ยโคตรเท่นะครับทุกคนนี่คือหน้าตาผลบาเลียนะฮะต่อไปเป็นหน้าตาผลพระนะครับผมปึ๊บนี่ทุกคนผลพระก็จะประมาณนี้นะฮะอุ้ยโคตรเท่ทุกคนสวยมากนะครับโมเดลสวยมากนะฮะเดี๋ยวเราจะลองกินแต่ละผลนะโอเคเดี๋ยวพี่ขอฝากผลนี้ไว้ก่อนไอตูดนี่ครับไอตูดนะตูดพี่ขอฝากผลนี้ไว้ก่อนนะ ยืนดีๆฟึบ ทิ้งไปแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกินผลบาเลียนะครับทุกคนหมับเขาให้กินเข้าไปเลยนะครับผมยับกินเข้าไปแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันเนาะผลบาเรียนะทุกคนมาสำหรับ skill แรกนะครับเดี๋ยวเลมมาน้องชอเดี๋ยวเราไปเกาะที่มัน test damage ได้ดีกว่าปะ <laughs> ผมจะลากเลมไปเกาะที่ test damage ได้นะฮะโอเคทุกคน ไปแล้วนะครับเลมไปแล้วเนี่ยก่อนหน้าเลยได้มาโอเคทุกคนครับมาถึงแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรา test skill นะผม skill แรกตัว E นะฮะปึ๊บตัว E ปึ๊บอ๋อปล่อย barrier ไปแบบนี้นะครับว่ะ delay ก็ไม่นานมากผมปล่อย barrier ไปอย่างนี้เนาะเป็นแนวตรงไปอย่างนี้ต่อไปตัว R นะครับตัว R ฟึบเอ้ยอุ้ยอะไรคือมันจะคุมหมดเลยเดี๋ยวเลมรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวผมลองนะครับผม R นะครับตรงนี้นะว่ะเฮ้ย skill แม่งจะควบแบบคลิปหมดเลยเหรอเดี๋ยวลองครับผม R ปึ๊บอ๋อต้องเป็นระยะเหรอระยะต้องแบบพอดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองลากมอนตรงนี้ลงมามันจะลงมาไหมถ้าอยู่ใกล้ๆเลมนะครับเดี๋ยวลองดูเนาะ นะครับโอเค2 1ปึ๊บกด R ปึ๊บอ๋อต้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็จะทำ damage แบบนี้เลยขังไว้ข้างในนะแล้วก็มี damage นะครับผมโอเคต่อไปตัว T นะครับตัว T ปึ๊บเอ้ย what is that ตัว T ไม่รู้นะต่อไปตัว F ครับตัว F อ๋อตัว F เป็นบันไดนะผมโอ้ยบันไดเดี๋ยวผมอ๋อคือกดทีปุ๊บมันก็จะสร้างยาวไปงี้เลยนะฮะลองดูทุกคนปุ๊บผมสร้างปุ๊บอันนี้ผมกด F ทีเดียวนะมันก็จะสร้างขึ้นไปนะครับลองใหม่นะครับปุ๊บขึ้นไป ปุ๊บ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 ตกสร้างต่ออ๋อคือมันต่อได้อย่างนี้เลยครับแอดมินคือกะมาไว้แล้วนะกด F ปุ๊บสร้างต่อทุกคนเห็นไหมครับเฮ้ยดีเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างนี้ครับแล้วก็ตกน้ำตายนะผม <laughs> ไม่ใช่ครับผมหยอกครับผมทุกคนโอเคต่อเลยนะฮะอันนี้คือตัว T นะเดี๋ยวผมลองตัว T อีกรอบหนึ่งนะทุกคน นี่ครับตัว T นี่ครับปุ๊บ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ skill ต้องอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะแรงแค่ไหนนะครับโอเคนะทุกคน3 2 1ปุ๊บฟึบ นะครับไม่โดนครับผม โอเคลองเปิดฮาคิครับอาจจะต้องเปิดฮาคินะเพราะว่าเลมแบบอาจจะตีไม่เข้านะผมไม่รู้ว่าเป็นผลอะไรทำไมตีไม่เข้านะตัว T ครับผมปึ๊บปึ๊บไม่รู้ว่าทุกคน skill นี้พี่ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับตัว Y ไม่มี Z X C V ไม่มีครับผมทุกคนประมาณนี้นะทุกคนสำหรับผลนี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูผลพาร์กันเลยนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปเอาผลพาร์นะครับผมจากน้องตู่ของเรานะฮะตู่เดี๋ยวพี่ขอพานะพี่กำลังไปเอาน้องชอโอเคทุกคนครับมาเดี๋ยวเรากินผลพานะทุกคน3 2 1บับเย็ดโอเคครับผมกินเข้าไปแล้วนะฮะทุกคนนะกินเข้าไปแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ผลพาก็ได้อยู่ในตัวเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรก skill แรกกดตัว E ปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตัว R T F เฮ้ยทุกคนโคตรเท่ทุกคน <laughs> ทุกคนผมขำมาทุกคนครับดูดินะฮะทุกคนดูคือผมแบบเป็นอย่างนี้นะผมแต่พอมาดูหน้านะฮะดูดิหน้ามันเล็กเข้าไปอย่างนี้นะฮะ <laughs> เอ้ยคืออะไรวะทุกคนโคตรฮาดูดิโคตรฮา <laughs> คืออะไรวะผมโคตรงงว่าจะ fucking งงเลยฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราดู skill ครับผมโอเคครับแล้วก็ต้องไปก่อนนู้นอีกสินะเพื่อการอุ้ยแต่มันกิน stamina ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแปลงกลับไปร่างเดิมก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปก่อนนู้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามี skill อะไรบ้างเนาะโอเคทุกคนครับก็มาถึงแล้วเราแปลงร่างเลยนะครับผมปุ๊บนี่ทุกคนมาเราดู skill ตัว E ครับตัว E ปุ๊บทุ่มลงงี้โอ้โหแรงนะครับผมว่าเหมาะกับการฟาร์มทีเดียวนะตัว E อ่ะทุกคนเอาเรื่องนะครับตัวเอาเรื่องต่อไปตัว R ครับผมปุ๊บ โอ้โหกระทืบงี้เลยเหรอกระทืบนะตัว E ทุบอันนี้กระทืบนะครับแล้วตัว Z X C V T ไม่มีครับผมก็มี E กับ R 2 skill เนาะสำหรับผลพระนะทุกคนเฮ้ยผมว่าค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะทุกคนคือมันหล่อเท่มากๆนะครับ เอาเรื่องนะฮะ skill เท่นะผมว่าผลพระนี้ of God of Year of India of Nepal เลยนะฮะเดี๋ยวผมขอรีตัวก่อนนะครับเพื่อที่จะแบบว่า stamina เต็มเนาะจะตายจะตายจะตายนะโอเคครับผมเราจะเกิดก่อนนี้ละกันโอเค set spawn กดตายนะฮะโอเคทุกคนกด F ปุ๊บแปลงร่างนะผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะวิ่งเร็วก็เร็วได้ประมาณนี้แหละทุกคนมาครับเดี๋ยวเราลองดูตัว E อีกรอบหนึ่งนะฮะเลมมานี่หน่อยเลมเดินมาน้องชอนี่ครับผมให้เลมเดินมานะ โอเคครับผมเราก็จะทุบนะครับเราจะทุบเลมนะครับทุบนี่ง้างทุบ ทุบเลยนะผม <laughs> บอกเลยเป็นน้องก็ทุบนะโอเคครับผม แล้วดู R นะครับผม R ปึ๊บ เออโคตรเท่ทุกคนบอกเลยว่าทุยทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรหล่อเท่นะผมสำหรับผลนี้นะฮะโอเคอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรื่องผลอเวกนะครับผมเดี๋ยวผมได้ทำออกมาให้นะผมลงประมาณ7 โมงเช้าเนาะเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปหาก่อนละกันนะคลิปนี้ลงให้6 โมงเนาะแล้วก็อเวกลงให้ประมาณ7 โมงนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนแล้วก็ไปเจอคลิปหน้าผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม